กลับมาที่ norway อีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้เป็นการตัดคลิปแบบตั้งอกตั้งใจมากๆ ถึงแม้จะยังไม่เก่ง แต่เราขอตัดอีกครั้งหนึ่ง กลับมาที่ Bergen นะคะ เป็นเมืองที่มีขนาดใหญ่อันดับสองของประเทศ norway นั่นเอง และเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมมากๆ เราบินจาก แอล เอ เอ็กซ์ Los Angeles ไปที่โคเปนเฮเกน ไปพักเครื่องตรงนั้นสักสามชั่วโมง กินอีกแล้ว ในช่วงปลายโควิดที่ดิฉันไปตั้งแต่ตุลาคมปีที่แล้วนะคะ ตั๋วก็ไม่ได้แพงมาก กินไปนอนไปเกือกกลัวไปตามสนามบิน แล้วเขาก็บอกว่าให้เลิกใส่แมสได้เดือนนี้ We are end of COVID ฉันดีใจมากๆ ฉันไปรับรถเช่ามาถึงสนามบิน Bergen ได้ซูซูกิมาคันหนึ่ง เป็นรถ สี่คูณสี่ นะคะ All wheel drive ขับดีมากๆเลย functionable มาก เช็คอินเข้าที่โรงแรม Thon the Orient ก็คือใน downtown Bergen โรงแรมอยู่ติดกับบ้านขาวบ้านแดงที่เห็นนี่เอง และเราต้องจ่ายค่าจอดรถ extra ที่ museum นะคะ เนื่องจากโรงแรมอยู่ในเมืองเลยไม่มีที่จอดรถให้ มาเดินดูlandscape กันก่อน เราจะเห็นว่าประเทศ norway นั้นน่ะได้รับความนิยมมาก โดยเฉพาะเมือง Bergen เนื่องจากโอบล้อมด้วยเทือกเขาที่สวยงามเรียกว่า Seven Mountain หรือเจ็ดขุนเขานั่นเอง มีด้านหนึ่งเป็นคาบสมุทรทำให้ทิวทัศน์ของเมืองนั้นสวยงามมากๆ เมือง Bergen ก็ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของประเทศ norway นะคะ และก็เป็นเมืองท่าที่สำคัญแห่งหนึ่งของ norway ห่างจากกรุงออสโลเมืองหลวงของ norway อยู่ สี่ร้อยหกสิบสี่ กิโลเมตร รอบๆนั้นจะสวยงามมากและวันแรกของเราเราจะไป boat tour กัน จองผ่าน booking dot com นะคะ อยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ถึงเก้าสิบแปด ยู เอส ดอลลาร์ ทัศนียภาพนั้นสวยงามมากๆ boat tour ใช้เวลาในการทัวร์ประมาณ สามจุดห้า ชั่วโมงนะคะ ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากๆ เราก็ล่องไปดูบ้านสีแดง บ้านสีเขียว บ้านสีขาวตามลำน้ำ ประดุจดังคลองแสนแสบของกรุงเทพบ้านเรานั่นเอง
Guest houses along the coast for travelers,
เพียงแต่ว่ามันมีขนาดที่ใหญ่ มากๆ และ
known as that time as a salhus.
น้ำลึกมากๆเลยนะคะจุดนี้
This, uh, the distance between the guest houses should not be longer
อากาศก็หนาวเย็นสลับกับฝนนะคะ
than you could row or sail in one day.
ฝนอ ยากจะ ตกเมื่อไหร่ฝนก็ตกลงมา
This salhus
ไม่มี ปี่
acted as a transport hub
ไม่มีขลุ่ยนะคะ
for Nordhordland district and was also a small, uh, small market town.
ใครที่มาเที่ยวขอ แนะนำให้นำ rain gear อย่างเช่นเสื้อกัน
Salhus town was
ฝน
also one of the first industrialized places in Norway when a hosiery factory was established here in eighteen
ร่ม หมวก งอบ และกล้องที่คุณนำมาใช้ถ่ายรูปก็ควรจะกันน้ำด้วย
fifty-nine. And, uh, soon we will sail under the Nordhordland Bridge.
วิดีโอ นี้เราใช้ กล้อง GoPro เหมือน เดิมนะคะ
Haugland Bridge crosses the Salhus Fjord
เนื่องจากเรากำลังเก็บ
at a point where the fjord is one thousand three hundred meters wide and five hundred meters.
ตังค์ซื้อกล้องตัวใหญ่กัน อยู่ และโรนินของ ดี เจไอ นะคะ กว่าจะคลอด ได้ก็คงจะปีหน้า
Due to the width and depth of the fjord,
ภาพปีหน้าของเราอาจจะสวย
it was not possible to build a regular bridge here.
ขึ้น หมาย ถึงถ้าเราเก็บตังค์ได้นะ
These ten free-floating cement boxes that holds up the bridge
แต่ตอนนี้เราจงพอใจในสิ่งที่เรามี อยู่โอ้โห ล่องเรือ ออกไปมันสวยจริงๆเลย
has the longest naturally unsupported span in the world.
อากาศมันสดชื่นมาก mist waterfall น้ำตก foggy foggy มีหมอกลอยมา หลังคาบ้านก็มีหญ้า เห็นแล้วฉันอยากจะเป็นวัวเป็นควาย กระโดดขึ้นไปบนหลังคาบ้านเขาแล้วก็กินหญ้าพวกนั้นจริงๆ ดูสิ ดูสิอีกแล้ว ดูสิ ดูสิ มีเกาะเล็กเกาะน้อยนะคะ แล้วก็มีประวัติด้วย เขาบอกว่าเคยมีเด็กผู้หญิงคนนึงนะ มีน้องหมาตกน้ำ แล้วน้องเด็กผู้หญิงคนนั้นด้วยความที่เขารักหมาของเขามากๆ เขาก็โดดลงน้ำไปช่วยหมาของเขา เตชะบุญหรือบาปไม่รู้สาธุ เก้าเก้าเก้า น้องกับหมาไม่กลับขึ้นมาอีกเลย เป็นเรื่องที่เศร้าสลดใจของคนในย่านนี้สุดๆ ด้วยความใจบุญของน้องตอนนี้น้องคงไปเป็นนางฟ้ากับน้องหมาไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ผ่านจุดนี้ไปนะคะ เป็นช่วงครึ่งชั่วโมงแรก ยังต้องล่องไปอีกไกลค่ะ ต้องบอกว่ามีผู้โดยสารประมาณ ห้าถึงสิบ คนนะคะ อาจจะไม่ถึง เพราะเท่าที่นับดูด้านบนดาดฟ้าของเรือมีประมาณ ห้า คน แล้วก็ทุกคนทนลมหนาวไม่ไหว ก็เลยลงจากดาดฟ้าของเรือ ลงไปอยู่ชั้นล่างในตัวเรือกันหมด เรือดิฉันเพียงคนเดียวนี่แหละค่ะ ที่สามชั่วโมงครึ่งเต็มๆ มันไม่สะทกสะท้าน หนังนานิดานยิ่งกว่าอะไร โอ้โห รับทั้งลมทั้งแดดทั้งฝน สามชั่วโมงครึ่งเต็มๆ ไม่ลงไปชั้นล่างเลยค่ะ ด้วยความที่เราอยากเห็นวิวแบบเต็มสองตาไม่ผ่านกระจก เรือเราจึงยืนปากสั่นอยู่บนนี้ต่อไปนะคะ มันไม่ได้หนาวขนาดนั้น อากาศกำลังดีต้องบอกว่าอุณหภูมิอยู่ที่ราวๆ แปดถึงสิบสี่ องศาเซลเซียสในเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ เราก็ล่องไปอย่างใจเย็นๆ ห้า ให้ หุย หุย อ่ะ ผู้ชายพายเรือไป สถานที่ท่องเที่ยวในเมืองของ Bergen นอกจากล่องเรือแล้วนะคะ ก็ยังมี museum มีพิพิธภัณฑ์นะคะ และจากเมือง Bergen ไปขับไปไม่ไกลระแวกรอบๆนะคะ ก็ยังสามารถไป นอร์เรฟจอร์ด ซอกเนฟจอร์จ ออเรนฟจอร์จ สเตแกสติน แล้วก็ฟาร์มบาน่า ซึ่งเราจะไปกันในวันพรุ่งนี้ แต่วันนี้เราก็ไหลตามน้ำไปก่อน แล้วเขาก็ยังมี Market Square ซึ่งเป็นตลาดปลานะคะ อยู่ในเมือง ใครอยากกินกุ้งกินปลากินของทะเลสดๆ ก็เข้าไปเดินเล่นในเมืองได้ ซึ่งเราก็ไปเหมือนกันในวันถัดไปของวันพรุ่งนี้ ไฮไลท์ของเมืองนี้นะคะ ก็คือ fjord ทัศนียภาพ ลำน้ำ เรือ แล้วก็บ้าน ต้องบอกว่าบ้านเมืองเขานี่เป็นอะไรที่สะอาดมากๆ ข้าพเจ้าเคยซื้อหนังสือเกี่ยวกับประเทศ norway นะคะ ซื้อมาค่อนข้างเยอะมากๆในสมัยที่เรียนโรงเรียนประถมวัดลิงขบอยู่นั้น ก็อ่านค่อนข้างเยอะพอสมควรทำให้การเที่ยวครั้งนี้ต้องบอกว่าโฟลว์มาก ไม่มีหลง Google Street View ช่วยเราได้ และ คิว อาร์ Code ที่เห็นอยู่นะคะ สามารถสแกนจองเรือได้ และพรุ่งนี้เราจะไปฟาร์มบาน่า แต่บอกก่อนว่าไม่ได้ซื้อทัวร์ไปนะคะ เช็คราคาแล้วเป็นราคาที่ค่อนข้างแพงมากๆ พันกว่าดอลลาร์ ก็เลยขับรถไปเองนะคะ ไม่ได้ไปกับทัวร์ และวันที่สองของเรานะคะ Orange Fjord Stegastein Godvangen Sogne Fjord และฟาร์มบาน่า ไปลุยกัน ข้าพเจ้าได้ซื้อทัวร์ของอาทอทุนก้า หลังจากสี่วันที่อยู่ Bergen ครบนะคะ ก็ไป Odda ต่อ ซื้อทัวร์ขึ้นทอทุนก้า แต่ว่าณจุดนี้นี่คือขับรถมาเอง ถนนที่เห็นก็จะมีเลนเดียว ผลัดกันไปเดาใจคันข้างหน้าเอานะคะ ผลัดกันไป ผลัดกันไป แล้วเราก็มาถึงจุดชมวิวที่ต้องบอกว่ามัน fjord ที่นี่มันใหญ่มากเลย มันอลังการมากๆเลย ข้างล่างก็คือฟาร์มบาน่านั่นเอง ข้างบนนี้ก็คือสเตแกสตินนะคะ ตอนนี้คือหน้าซีดเลยเพราะว่าตื่นเช้ามาก บินมาถึงตอนเย็นทานข้าว เช้ามาก็ฟิตเนส แต่เช้ามืดแล้วก็ขับรถออกมาเรื่อยๆ วันนี้ทั้งวันนะคะ เราผ่านวอสวาเจนที่มีแม่น้ำเขียวๆสวยๆ มี mineral น้ำนี่แบบว่า เขาบอกว่าตักดื่มได้เลย ไม่รู้จริงไหม แต่ดื่มไปเยอะมากค่ะ มาถึงจุดนี้ก็ใบไม้เปลี่ยนสีพอดีในเดือน October ในเดือนตุลาคมนั่นเองค่ะ นี่คือบรรยากาศรอบๆกอดแวนเจนนะคะ แล้วก็มีหมู่บ้านไวกิ้ง นี่ก็คือวอสวาเจนนั่นเอง เห็นไหมว่าน้ำใสมาก คือรู้สึกว่าไม่ผิดหวังที่ตั้งใจไว้ว่าตั้งแต่เด็กเลย ถ้าเราไปยุโรปนะ ประเทศแรกที่เราจะไปก็คือ norway ไอซ์แลนด์ สวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็นิวซีแลนด์ คือมีความตั้งใจมากที่จะมา norway ถามว่าทำไมเพิ่งมายุโรปครั้งแรก ก็อเมริกามันกว้างใหญ่มาก มันมีที่เที่ยวเยอะมาก เที่ยวยังไงก็ไม่หมดสักที ก็เที่ยวในอเมริกาอยู่นานหลายปี ตอนนี้เราก็ได้ออกมาประเทศในฝันของเรานะคะ นี่คือรถไฟนะคะ ที่พาทุกท่านมายังฟาร์มบาน่า แล้วก็พรมน้องแกะเร sorry ค่ะ พรมของน้องกวางเรนเดียร์นะคะ ที่เห็นซื้อกลับมาสองผืนค่ะ เป็นการหาภาระมากๆ พรมสองผืนนี้ต้องแบกบินขับรถไปยัง Odda บินไปเมืองโบโด บินไปเกาะโลโฟเทน บินกลับมาโคเปนเฮเกน และหอบพรมกลับมาลอสแองเจลิส และหอบพรมจากลอสแองเจลิส ขึ้น Uber กลับมาที่ออเรนจ์เคาน์ตี้ ที่เออร์ไวน์อีก โอ้โห เป็นอะไรที่ต้องบอกว่าพรมผืนนี้คือมีค่ามากเลย อาจจะผืนละร้อยกว่าดอลลาร์ แต่การหอบไปหอบมาทำให้มันมีค่าอย่างกับห้าพันดอลลาร์เลยฮะ เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม คือวิวที่เห็นตรงหน้านี้คือต้องบอกว่าน้ำเนี่ยสีเขียวมรกต emerald มากเลยนะคะ สีของน้ำและตัดกับใบไม้ที่เปลี่ยนสีมัน Amazing มากๆ อุโมงค์ที่เห็นนะคะ ในประเทศของเขาจะเป็น fjord เป็นภูเขาหิน เพราะฉะนั้นเขาก็จะขุดอุโมงค์ยาวๆ บางอุโมงค์เนี่ยยาวถึง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรเลยนะคะ ในการขับไป Odda จาก Bergen เราต้องขับลอดอุโมงค์ไปยาวมากและหลายอุโมงค์มากๆเลย แต่ด้วยความที่สองข้างทางมันสวยมาก มันทำให้ลืมไปหมดเลย ว่าขับไกลแค่ไหน หิวไหม เหนื่อยไหม ส่วนปั๊มน้ำมันก็จะเห็นวันซินวายนะคะ ก็คือว่าจะอยู่ค่อนข้างห่างกัน คนแถวนี้เขาจะทำอาชีพอะไรไม่รู้เหมือนกัน เอ๊ะ ทำไมไม่ได้หาข้อมูลมา สมควรโดนท่านผู้ชมถีบยอดหน้าไหมเนี่ย โอเค ก็คือว่าคนแถวนี้ก็มีทั้งหลากหลายอาชีพเหมือนคนไทยแล้วก็เหมือนคนอเมริกันนั่นเองนะคะ แต่เราจะเห็นว่าเขาทำฟาร์มแกะกันค่อนข้างเยอะ แล้วเขาก็มีการทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ เหมืองแร่ เบาะรถยนต์ ยาและเทคโนโลยีนะคะ ต้องบอกว่าประเทศเขาดูแล ความเป็นอยู่คนในประเทศดีมากๆ และน้องแกะที่เห็นอยู่นี้ก็น่ารักมาก อันนี้เป็นรีสอร์ทนะคะ แวะถ่ายข้างทาง ก็เป็นรีสอร์ทที่น่ารัก มีน้ำตก คือตลอดทางเราจะเห็นน้ำตกเยอะมาก แล้วก็วิว fjord สองข้างทางนั้นมันอลังการมาก เสียงสะท้อนจากหุบเขาจาก fjord นะคะ เหมือนเสียงคำราม โครม และวันที่สามของการอยู่ Bergen วันนี้เริ่มเพลียแล้ว หลังจากที่ไป adventure มาเมื่อวานนะคะ วันนี้ก็จะเดินเล่น city tour ใน downtown Bergen นั่นเอง เดินออกโรงแรมมาปุ๊บ ฉันเจอเลยบ้านขาวบ้านแดง ที่เห็นตาม magazine อยู่นี้บางหลังก็มีการ renovate ปิดปรับปรุงไปนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการขาย souvenir ของฝากนั่นเอง ดูหลังนี้สิ โรแมนติกมากเลย มีดอกเฟื่องฟ้าไม่ใช่นะมันใบเมเปิลขึ้นไปตาม wall ของผนังบ้านด้วย จะเห็นว่าประเทศเขาเพิ่งเปิดหลังโควิดนะคะ คนมาเที่ยวก็จะไม่ได้หนาแน่นมากเท่าไหร่ แต่นั่นดีแล้วสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปเราไม่ต้องการติดคนเยอะๆเข้าไปนะคะถือว่าเป็นจังหวะที่ดีในการท่องเที่ยว บรรยากาศเงียบสงบมากนี่คือ downtown นะคะ ในฝั่งของบ้านแดง ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นฝั่งของตลาดปลา แล้วก็เป็นฝั่ง hillside ก็คือเนินเขานะคะ ที่สามารถขึ้นไปชมบ้านสวยๆ งามๆ แล้วก็คาเฟ่ต่างๆ และจุดนี้จะเป็นจุดของโรงแรมแล้วก็ร้านอาหารนะคะ และจุดนี้ที่เรามาขึ้นเรือเมื่อวานวันแรกไม่ใช่เมื่อวานนะคะ อุ้ยร้านนี้มันน่ากินจังเลย บรรยากาศดีๆริมน้ำเราก็จะเข้าไปกินอาหารร้านนี้กันในมื้อเย็นของวันนี้นะคะ แล้วก็ขอเดินทัวร์ก่อนตอนนี้ว่ามีอะไรบ้าง ตอนนี้เราก็ข้ามมายังจุดของทางขึ้นเนินเขานะคะ จะเห็นว่าสถาปัตยกรรมของเขานั้นมีสีสันงามตามากเลยนะคะ บ้านส่วนใหญ่ก็จะมีคาเฟ่ มีร้านอาหาร ก็ได้ชิมกาแฟท้องถิ่น แต่ต้องบอกว่าโรงแรมทอนดีออเรียนเนี่ยเป็นโรงแรมที่ดีมากๆ เพราะว่ามีอาหารเช้าที่เยอะมากๆ ให้กินฟรีทุกเช้าเลยนะคะ แล้วก็เจอกับทัวร์คนไทย แล้วก็มีคนไทยหลายคนมากๆมาเที่ยว แล้วก็ได้คุยกันนะคะ แลก แลกเปลี่ยน อ่า conversation กัน ได้สนทนากันนะคะ แล้วก็จะเห็นว่าแต่ละบ้านเนี่ย มันเงียบสงบมากเลย เหมือนไม่มีคนอาศัยอยู่แต่จริงๆมีนะคะ แต่ว่าคนที่นี่เขามีมารยาทสังคมเยอะต้องใช้คำนี้เลย เขาจะเงียบนะคะ ไม่คุยกันเสียงดังในร้านอาหาร แล้วก็ไม่ทิ้งขยะเรี่ยราด บ้านเมืองนี่สะอาดมากเลย คือสะอาดเหมือนญี่ปุ่น สะอาดเหมือนเออร์ไวน์ที่ออเรนจ์เคาน์ตี้เลยแหละ แล้วต้นไม้เขาเยอะจริงๆ ต้องบอกว่ามันทุกอย่างมันเขียวขจี เนื่องจากว่าเป็นเมืองที่ฝนตก ทุกวันนะ วันละหลายๆรอบ ทำให้ทุกอย่างมันกรีนมากเลย มันดูสดชื่นงามตาไปหมด หลังจากที่ข้าพเจ้าก็เดินโต๊เต๊โต๊เต๊อยู่พักหนึ่ง ตอนนี้คือหิวกาแฟ ปกติเป็นคนดื่มกาแฟประมาณวันละ สี่ถึงหก แก้ว บ้าไปแล้วแต่มันจริงนะ เนื่องจากเป็นคนที่นอนดึกชอบทำอะไรตอนกลางคืน ท่านนโปเลียน เอ้ยไม่ใช่ นี่ไม่ใช่ท่านนโปเลียนนะคะ นี่เป็นท่านอื่น ก็คือว่าต้องบอกว่าการดื่มกาแฟเยอะๆเนี่ยทำให้เป็นคนหลับยาก ทำให้หิวบ่อย เวลาสั่งไส้กรอกทีก็สั่งมากินทีละสองอัน อันนึงอยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปด ดอลลาร์นะคะ ไม่ได้แพงมาก ส่วนโรงแรมทอร์ดิออเรียนที่พักก็จะอยู่ติดกับโรงแรมเรดิสันบลูนะคะ ที่ Bergen Downtown นี่เป็นตลาดปลานั่นเอง และนี่ก็เป็นตรอกที่เป็นไฮไลท์เหมือนกันนะคะ หลายๆคนชอบมาถ่ายรูปกับตรอกนี้ ไม่รู้ว่าใช้คำถูกไหม ตรอกเลยเลย ซอยนะคะ เป็นซอย เราเดินถ่ายรูปกันเยอะพอสมควร ต้องบอกว่าเป็นคนชอบถ่ายรูปมาก และเป็นคนที่พูดมาก คือเดินคุยกับคนนั้นคนนี้ จนเพลีย ก็มาลองทานอาหาร มาดื่มกาแฟตามคาเฟ่สตาร์บัคและคาเฟ่ท้องถิ่น ตอนนี้ก็ได้เวลาซื้อของฝาก ซื้ออะไรดีเนาะอย่างน้อยเราต้องได้ของติดมือไปสักชิ้นหนึ่ง แล้วเราก็แวะร้านวินฟจอร์ดนะคะ ได้เสื้อไหมพรมที่ถักมือสองตัวราคา สองร้อยแปดสิบสาม ดอลลาร์สหรัฐสองตัวนะคะ สองร้อยแปดสิบสาม ดอลลาร์ ก็ถือว่าแพงพอสมควรอยู่แต่ คุณภาพดีมากๆ ใส่แล้วไม่รู้สึกหนาวเลย ปกติจะใส่เสื้อกันหนาวหลายตัวมาก แต่พอซื้อเสื้อไหมพรมมาใส่ปุ๊บ ตัวเดียวเอาอยู่เลยนะคะ การเดินทางของเราลอสแองเจลิสนะคะ ผ่านสายการบิน เอ เอส Scandinavian Airlines จอดที่โคเปนเฮเกนและก็ Bergen ขอบคุณที่รับชมค่ะ